ในที่สุดก็เก็บมากินพี่น้อง Ça sent bon, hein.
Ah ouais.
Hyper excellent.
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับ KobKlaiHien อีกคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้สิกินผักป่าให้พี่น้องเบิ่ง โดยการกินสดๆ จากหนูทดลองในบ้านจ้า แต่ก่อนอื่นเฮาก็ต้องกินโชว์เพิ่นให้เพิ่นไว้ใจ ยืนยำอยู่บักโดนพี่น้อง ทั้งยำทั้งกลืน เพิ่นก็บ่กล้ามากินนำ จนอีกวันหนึ่งต่อมา เมียก็ยังสำบายดีอยู่ เพิ่นก็เลยยอมกินนำจ้า หมู่เจ้าเห็นคือข้อยบ่พี่น้อง ฝรั่งนี่เขาเจ้ากินหยังนี่ค่อนข้างสิระวังเนาะ จั่งผัวกบนี่ลาวบ่กล้าเลยเด้อจ้าที่จะทดลองของใหม่ๆ มื้อนี้ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เพิ่นจะทดลองกินพี่น้อง
Ça sent bon, hein.
Ah ouais.
Hyper excellent. หอม หอมนะ
Ouais.
อันเนี้ยหอม หอม หอมพี่น้อง หอม ในที่สุดก็เก็บมากินพี่น้อง เด็ดเอาแต่
สามีข้อยลาวว่าลาวอยากใส่แว่นเบิ่งว่าอิหยังคือหอมแท้ หลังจากใส่แว่นเว้าว่า โอลา
กับดอกผักกุ่ม กับผักแวมไพร์สีม่วง
Plus
แล้วก็ใส่ผักอันนั้นนำ ผักเสี้ยนฝรั่งน้อยหนึ่ง สองสามใบนี่ล่ะจ้ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง
สลัดผักแซ่บหลาย จนว่าลืมกินสปาเกตตีพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งจนว่าจบคลิป แล้วเจอกันในคลิปหน้ากับผักชนิดอื่นที่สามารถหาทานได้ในสวนสาธารณะแถวบ้านจ้า